ส่วนลึกปรากฏ
ถังน้ำ มีน้ำ นี่ เมื่อบรรจุน้ำเต็มถัง นี่ น้ำเต็มถัง แล้วมองลงไปตรงๆ ตา อันนี้เป็นตาคน จะเห็น ก้นถังมีความลึกจากผิวน้ำเท่าไหร่ ก็คือมันจะสูงขึ้นมาถูกต้องไหม ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้
ค่ะ
แสดงว่านี้เป็น ลึกอะไรนี่ S dash กูให้เป็นลึกปรากฏ โอเคไหม ฝั่งนี้ให้เป็น ลึกอะไร ฝั่งนี้เป็นลึกจริง ให้เป็น S นะ ถ้ากำหนดให้ดัชนีหักเหของน้ำ อ่า อันนี้ก้นถัง ก้นถัง N น้ำ นะ N น้ำเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม ถ้าเขาไม่ให้มาต่อไปเราต้องรู้ว่า N น้ำเป็น หนึ่งจุดสามสาม นะ นะ และสูตร อ่ะ สูตรก็คืออะไร ลึกจริง
ลึก จริงส่วนลึกปรากฏ
ลึกจริงก็คือ S ส่วนด้วย ลึก
ลึกปรากฏ
ปรากฏ ปรากฏ นะ S dash เท่ากับ N อะไร
เอ็นวัตถุส่วนเอ็นตา
N หนึ่ง ส่วน N สอง หรือ N วัตถุก็คือวัตถุอยู่ตรงไหนถูกต้องไหม
ค่ะ
N วัตถุ ส่วนด้วย N ตา เรามาดูไอ้ N หนึ่ง N หนึ่ง N วัตถุ จริงแล้วแสงมันเคลื่อนที่จากวัตถุขึ้นไปใช่ไหม วัน N หนึ่ง มันก็คือ
หนึ่งจุดสามสาม
หนึ่งจุดสาม มันก็คือ N น้ำนั่นเองถูกต้องไหม นะ เพราะนั้นมันก็คือ N น้ำก็คือวัตถุอยู่ไง ก็คือก้นถังเนี่ยอยู่ในน้ำ ส่วนด้วย N ตา
เอ็นอากาศ
N อากาศ เห็นไหม ถ้าเราจะใส่ ค่าต่างๆเข้าไป มันลึกจริงเป็น หนึ่งเมตร หน่วยเป็นเมตร ฮะ โอเค เท่ากับอะไร
หนึ่งจุดสามสาม
โอ้ยขออภัย
ส่วนหนึ่ง
ต้องไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ส่วนด้วย หนึ่งจุดสามสาม ส่วนด้วย
หนึ่ง
หนึ่ง เพราะฉะนั้น จึงเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย
หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งจุดสามสาม
อ้าว กดสิ
ศูนย์จุด
ขออภัยขออภัย อากาศเปลี่ยน ศูนย์จุดเท่าไหร่
ศูนย์ จุดเจ็ดห้าค่ะ
เจ็ด เท่าไหร่นะ
ห้า
เจ็ดห้าเมตรก็คือประมาณเนี้ยนี่เห็นไหมนี่ ก้นถังมันอยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทบทวนเรื่องพวกนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ มากเลยแหละครูว่าเพราะว่า ต่อไปเราก็มาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือ ครูจะ สอนเรื่องการ การกระเจิงของแสงแล้วก็ลุ้ง การเกิดลุ้งปฐมภูมิลุ้งลุ้งทุติยภูมิ ใช่ไหม นะ แล้วก็มีพวกของ กล้องหรือเปล่า เออการ การผสมแสงสีแสงสีแล้วก็สารสี จำได้ไหมสารสีมีสีอะไรอะ สีแดง สีอะไร
เขียว
สารสีนะสารสีนะ ไม่ใช่แสงสีนะ เออ เพราะฉะนั้นอย่า มั่ว อย่ามั่วมันแตกต่างกันอยู่ นะสารสีเคยระบายสีไหม
แดงเขียวน้ำเงิน
แดง แดงเขียวอะไร
น้ำเงิน
เฮ้ยไม่ใช่เหลืองไม่ใช่เหรอ เหลืองผสมกับน้ำเงินเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
ให้หนังสือบอกแดงเขียวน้ำเงินเหรอ
สารสารสารสี ไม่ใช่แสงสี ดูดีๆสิ อันนี้พูดเฉยๆยังไม่ได้สอนนะนี่ ดูสิว่าเราจำอะไรได้เปล่า ขออภัย สารสีสารสีเหลืองกับน้ำเงินแดงไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่
เออ ถ้าผสมกันก็เป็นสีอะไรอะสีดำ
เจ็ดสี
สีดำแต่ถ้าเป็นพวกแสงสีมันก็ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ <laughs> ใช่ไหม อ่ะเพราะนั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะในครั้งท้ายๆแล้วครูจะพูดเรื่องพวกนี้ นะมันหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรก็มีกล้องจุลทรรศน์
โอเค
ให้หาเลนรวม อะไรพวกเนี้ยอ่ะ
โอ้
งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ